สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก
และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กทั้งโลก กับชายที่โลกการ์ตูนเรียกว่าเทพเจ้าแห่งวงการโชเน็น ผู้ให้กำเนิด Dragon Ball และปฏิวัติโลกแห่งมังงะอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะพูดถึงอาจารย์ Akira Toriyama เจ้าของลายเส้นที่ทรงพลังที่สุดในยุคทองของมังงะญี่ปุ่น อาจารย์ Akira Toriyama เขาเกิดวันที่ ห้า เมษายน ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ณ ที่เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิครับ ชีวิตของอาจารย์นั้น เขาเป็นคนที่มีความชื่นชอบในเรื่องของยานพาหนะต่างๆ และกับพวกสัตว์ต่างๆครับ เขาจึงชื่นชอบวาดภาพกับพวกมันเล่นเป็นอย่างมาก แล้วเมื่อถึงวันหนึ่งที่อาจารย์ได้ดูการ์ตูนเรื่อง หนึ่งร้อยหนึ่ง Dimension ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ทำให้เขาหลงรักมันมากเลยทีเดียว เขาจึงดำดิ่งไปกับการฝึกวาดภาพนะครับ หวังว่าจะวาดภาพให้ได้สวยเหมือนแบบนั้นบ้าง และเมื่อสมัยเรียนประถมนะครับ สิ่งที่ทำให้อาจารย์นั้นตื่นเต้นกับเรื่องวาดรูปอีกครั้ง นั่นก็คือเมื่อเขาได้เห็นคอลเลกชันหนังสือการ์ตูนของพี่ชายเพื่อนร่วมชั้น และเมื่อเขาได้ดูการ์ตูนเรื่องนั้น ก็ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจครั้งยิ่งใหญ่ และชื่นชอบในการวาดรูปมากขึ้นไปอีก ซึ่งการ์ตูนเรื่องนั้นก็คือ Astro Boy ในปี หนึ่งเก้าหกสาม หรือเจ้าหนูอะตอม หรือชื่อไทยเจ้าหนูปรมาณู ผลงานของอาจารย์โอซามุเทสึกะ ซึ่งในเวอร์ชั่นนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นขาวดำ ซึ่งไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะอาจารย์โอซามุเทสึกะก็เป็นนักเขียนการ์ตูนรุ่นบุกเบิกในยุคนั้น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวาดการ์ตูนหลายๆท่าน ที่มาวาดการ์ตูนและสร้างผลงานออกมาสู่สายตา และเป็นภาพจำของผู้ชมและนักอ่านทั่วโลก และเนื่องจากในยุคนั้นไม่ได้มีสื่อบันเทิงอะไรมากมาย อาจารย์ Akira Toriyama เลยฝึกวาดการ์ตูนมาตลอด จนเขาได้ชื่อว่าเป็นนักวาดที่เก่งที่สุดในบรรดาเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในช่วงมัธยม อาจารย์ได้ห่างหายจากการวาดภาพไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะช่วงนั้นอาจารย์ได้ไปสนใจกับพวกสื่อภาพยนตร์และเกมโชว์ทางทีวีอย่างมาก โดยเฉพาะหนังแนวแปลงร่างโทคุซัตสึ เช่นอุลตร้าแมนในปี หนึ่งเก้าหกหก หรือหนังสัตว์ประหลาดไคจูอย่างกาเมราในปี หนึ่งเก้าหกห้า ในช่วงม.ปลายเขาติดเพื่อนหนักมาก ทำให้จิตใจของเขาจดจ่ออยู่กับการวาดภาพ ลองนึกออกแบบต่างๆในช่วงเวลานั้น ถึงแม้ว่าตัวของอาจารย์จะไม่ค่อยได้อ่านการ์ตูนมากนัก แต่เขาก็ยังใช้เวลาในการฝึกวาดการ์ตูนอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าพ่อแม่เขาจะต่อต้านเรื่องของการวาดการ์ตูนก็ตาม แต่ในตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจ เขาได้เลือกเส้นทางนั้นไว้แล้ว และน่าจะหางานทำได้โดยไม่ต้องต่อมหาวิทยาลัย หลังจากจบม.ปลาย อาจารย์ก็ได้ทำอย่างที่ตั้งใจไว้ โดยการไปทำงานที่บริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง ณ ที่เมืองนาโกย่า โดยรับหน้าที่ออกแบบโปสเตอร์ต่างๆ เขาได้ทำงานอยู่เป็นเวลา สาม ปีด้วยกัน แม้ว่าอาจารย์ Toriyama จะทำการปรับตัวให้เข้ากับงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าเขานั้นกลับมีข้อเสียที่ใหญ่หลวงมาก นั่นก็คือเขาเป็นคนที่มาทำงานสายบ่อยมาก ซึ่งเขาก็ออกมายอมรับตรงๆ เพราะว่าเขาเกลียดการตื่นเช้า เลยถูกหัวหน้างานตำหนิเสมอเรื่องเกี่ยวกับการมาสาย และในเรื่องของการแต่งตัวที่มันตามสไตล์มากเกินไป จนกระทั่งเขาทนกับสภาพแวดล้อมนั้นไม่ไหว ถึงก็ต้องลาออกมาเลย ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หลังจากที่เขาลาออกจากงานไป ทำให้เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งว่าเขาจะหาเงินได้ยังไง เขาเลยอยากลองทำตามความฝันที่เขานั้นเคยตั้งใจไว้ เพื่อจะหางานทำ ซึ่งนั่นก็คือการเขียนการ์ตูนนั่นเอง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด Toriyama ยังเป็นเพียงชายหนุ่มที่กำลังมองหางานทำ เขายังไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าจะพาเขาไปได้ไกลแค่ไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับโครงการประกวดมังงะ Monthly Young Jump Award ที่จัดโดยชูเอชะ บริษัทผู้ผลิตมังงะรายใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เขาตัดสินใจลองส่งผลงานเข้าประกวดดู และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ถึงสองครั้ง ผลงานแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ชื่อว่า Awawa World และในปีถัดมา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เขาได้ส่งผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Mysterious Rain Jack แต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้าง เพราะเขาไม่ได้รับรางวัลเลยสักครั้ง และที่แย่ไปกว่านั้น Rain Jack ถูกตัดสิทธิ์ เพราะดันมีการล้อเลียนไปถึงภาพยนตร์ Star Wars อย่างชัดเจน แต่หลังจากนั้นไม่นาน Toriyama ก็ได้รับสายโทรศัพท์สายหนึ่ง สายจากชายที่ชื่อว่าคาซุฮิโกะ โทริชิมะ บรรณาธิการจาก Weekly Shonen Jump และสายโทรศัพท์สายนั้นก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ไม่กี่เดือนต่อมา Toriyama ได้มีผลงานมังงะตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในนิตยสาร Weekly Shonen Jump มีชื่อเรื่องว่า Wonder Island แต่น่าเสียดาย มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่หวังไว้ แม้ว่าเขาจะพยายามเสนอผลงานใหม่ๆ อีกหลายเรื่องในปีถัดมา แต่ก็โดนปฏิเสธหมดทุกเรื่อง เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่เขาเองเริ่มตั้งคำถามว่า หรือเส้นทางมังงะจะไม่ใช่สำหรับเขา แต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แสงเล็กๆก็เริ่มส่องเข้ามา เมื่อมังงะเรื่อง Tomato Girl Detective ผลงานของอาจารย์ Toriyama ได้รับเสียงตอบรับในแง่บวก แม้จะไม่ใช่ความสำเร็จที่ถล่มทลาย แต่มันก็พอที่จะเป็นประกาย ความหวังที่ทำให้อาจารย์ Toriyama ตัดสินใจเดินหน้าต่อ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มังงะเรื่อง Doctor Slump ถือกำเนิดขึ้นใน Weekly Shonen Jump และนั่นคือจุดที่สร้างชื่อ Akira Toriyama ให้เริ่มโด่งดังไปทั่วประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์สุดเพี้ยน เซนเบ้นอริมาคิ และหุ่นยนต์สาวแสนซนอาราเร่ สร้างเสียงหัวเราะเสียงฮาและความหลงใหลให้กับผู้อ่านนับล้าน จนมีแฟนคลับส่งจดหมายเข้ามาให้กำลังใจเขาอย่างไม่ขาดสาย จากปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ Toriyama ไม่ได้หยุดเพียงแค่ Doctor Slump เขายังสร้างผลงานสั้นอีกมากมายเช่น Polar and Roy และ Pink โดยเฉพาะ Polar and Roy ที่พาเขาคว้ารางวัลศิลปินมังงะยอดนิยมของ Weekly Shonen Jump ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และในปี หนึ่งเก้าแปดสอง Doctor Slump ก็คว้ารางวัลโชกาคุคันมังงะอวอร์ดสำหรับมังงะยอดเยี่ยมอีกด้วย พูดได้เลยครับว่า Toriyama ไม่ได้แค่สร้างตัวละคร เขาได้สร้างจักรวาลแห่งความสุขขึ้นมาทั้งใบ และในขณะที่เขากำลังวาดฉากแต่งงานของเซนเบ้และมิโดริในมังงะ ชีวิตของเขาก็โรแมนติกไม่แพ้กัน เมื่อ Toriyama ได้แต่งงานกับนักวาดโชโจมังงะ นาจิมิคามิ ซึ่งปรากฏในตอนท้ายของ Doctor Slump อีกด้วยในชื่อโยชิมิ หลังจากแต่งงาน เธอได้ตัดสินใจเลิกวาดการ์ตูน และสนับสนุน Toriyama อย่างเต็มที่ ความสำเร็จของ Doctor Slump ไม่หยุดอยู่แค่ในบนหน้ากระดาษเท่านั้น ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง บริษัทโตเอะแอนิเมชันก็สร้าง Doctor Slump และหนูน้อยอาราเล่เป็นอนิเมะ ฉายทางฟูจิทีวียาวนานถึง สองร้อยสี่สิบสาม ตอน และในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็ยังมีเวอร์ชันรีเมคตามมาอีก ยังไม่รวมถึงหนังอีก สิบเอ็ด เรื่อง และภาคพิเศษอีกมากมาย เรียกได้ว่า Doctor Slump กลายเป็นจักรวาลแห่งเสียงหัวเราะของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ และท่ามกลางความสำเร็จนั้น Toriyama ก็ได้ตัดสินใจตั้ง Bird Studio สตูดิโอส่วนตัวของเขาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เพื่อรักษาความอิสระในการสร้างสรรค์ผลงาน และในปีเดียวกัน เขาก็วาด Dragon Ball และ The Adventure of Tongpo ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นต้นแบบของมังงะระดับโลกอย่าง Dragon Ball อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจของ Toriyama ก็คือแรงบันดาลใจที่เขาได้รับจาก Astro Boy ของอาจารย์โอซามุเทสึกะ เขาหลงใหลใน Godzilla และ Ultraman และประทับใจกับแอนิเมชันของ หนึ่งร้อยหนึ่ง Dalmatian จากดิสนีย์และศิลปะการต่อสู้จากแจ็คกี้ชาน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดในผลงานของเขา นั่นก็คือความรักที่มีต่อ Star Wars ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ Akira Toriyama เริ่มวาด Dragon Ball ซึ่งในเวลาต่อมาก็กลายเป็นหัวใจของสิ่งที่แฟนๆ เรียกกันว่ายุคทองของโชเนนจัมป์ จากเรื่องราวการผจญภัยของเด็กชายหางลิง นามว่าซงโกคู กลายเป็นมหากาพย์การต่อสู้และเติบโตที่กินเวลาถึง สิบเอ็ด ปี รวม ห้าร้อยสิบเก้า ตอน รวมเล่มออกมาได้ถึง สี่สิบสอง เล่ม หรือราว เก้าพัน กว่าหน้า ในเบื้องหลังความสำเร็จนั้น Toriyama มีบรรณาธิการหลัก สาม คนในช่วงเวลาต่างๆ เริ่มจากคาซุฮิโกะ โทริชิมะ ที่มาอยู่กับเขาตั้งแต่ Doctor Slump ยูคอนโด ผู้ดูแลช่วง Dragon Ball ที่ได้รับความนิยมสูงสุด และสุดท้าย ฟูยุโตะ ทาเคดะ ซึ่งดูแลช่วง Perfect Cell Saga รวมถึงงานหลังจาก Dragon Ball แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ Toriyama ใช้ผู้ช่วยแค่สองคนตลอดชีวิตการวาดมังงะ ซึ่งคือ ฮิซาชิ ทานากะ และทาคาชิ มัตสึยามะ สองคนหลังนี้แหละครับ อยู่กับ Dragon Ball มาตั้งแต่ต้นยันจบ และแน่นอน ความสำเร็จของ Dragon Ball ไม่ได้หยุดเพียงแค่ในหน้ากระดาษเท่านั้น โตเอะแอนิเมชันได้นำมันไปสร้างเป็นอนิเมะสามภาคหลัก ได้แก่ Dragon Ball ปี หนึ่งเก้าแปดหก Dragon Ball Z ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และ Dragon Ball จี ที ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งแม้จะไม่ใช่เนื้อหาจากต้นฉบับ แต่อาจารย์ Toriyama ก็ให้คำแนะนำด้านการออกแบบและโครงเรื่อง ซีรีส์อนิเมะนี้รวมกันมีมากกว่า ห้าร้อย ตอน และถูกแปลเผยแพร่ไปทั่วโลก โดยเฉพาะฝั่งอเมริกาเหนือและออสเตรเลียผ่านบริษัทฟันนิเมชัน นอกเหนือจาก Dragon Ball แล้ว Toriyama ยังเป็นศิลปินสายสารพัดประโยชน์ เขาร่วมมือกับอากิระ ซาคุมะ ในมังงะสอนวาดการ์ตูน และในปี หนึ่งเก้าแปดหก ก็ได้กลายเป็นผู้ออกแบบตัวละครให้กับเกม อาร์ พี จี ระดับตำนาน อย่าง Dragon Quest และในผลงานต่อมา คุณจะได้เห็นผลงานเขาในเกมดังๆ เช่น Chrono Trigger หรือ Blue Dragon เขายังสร้างมังงะสั้นคุณภาพหลายเรื่องเช่น Sandland และ Neko Majin ที่แอบล้อเลียน Dragon Ball แบบน่ารักน่ารัก แต่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ Toriyama ยังรักในของสะสมและโมเดลจำลอง เขาร่วมงานกับคุนิฮิโร่ ซูซูกิ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก และได้ออกแบบโมเดลสุด rare อย่างลิสะและสเกลโมบิลทองพู เขายังช่วยออกแบบโมเดลทหารในซีรีส์ World Fighter Collection ที่แต่ละตัวแทนชาตินั้นๆ และอาวุธยุทโธปกรณ์ในสงครามโลก และในปี สองพันแปด เขาได้วาดภาพปกให้กับนิตยสาร Armor Modeling ซึ่งมีงานออกแบบโมเดลโชว์ในงาน Model Hobby Show อีกด้วย แม้หลังจบ Dragon Ball เขาจะหันไปสร้างงานสั้นๆ และโปรเจกต์เล็กๆ แต่ Toriyama ไม่เคยห่างหายจากวงการเลย ในปี สองพันสิบสาม เขาได้รับรางวัลเกียรติยศจากงาน Angoulême International Comics Festival ที่ประเทศฝรั่งเศส และเพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของ Weekly Shonen Jump เขาก็กลับมาเขียนมังงะเรื่องใหม่ ชื่อ Jaco The Galactic Patrolman ที่เชื่อมโยงจักรวาล Dragon Ball ถือเป็นการเติมเต็มอีกมุมหนึ่งของโลกที่เขาสร้างขึ้น แม้จะมีความคาดหวังให้เขาเขียน Dragon Ball ตอนพิเศษในปี สองพันสิบสี่ แต่ Toriyama ก็สารภาพผ่านมุกสี่ช่องแบบขำๆว่า มัวแต่ขี้เกียจอยู่ แถมยังยุ่งกับงานอื่น จนสุดท้ายก็ไม่ทัน เขาหัวเราะให้กับการตัดสินใจที่ให้ศิลปินรุ่นใหม่มาร่วมเฉลิมฉลองแทน พร้อมแสดงด้วยความยินดีอย่างจริงใจ แต่แล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ โลกก็ต้องช็อกกับข่าวร้าย Akira Toriyama เสียชีวิตด้วยวัย หกสิบแปด ปี จากอาการเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองอย่างเฉียบพลัน อดีตผู้ช่วยของเขา ทาเคชิ มัตสึยามะ เปิดเผยกับชุนิจิ ชิบุน ว่า Toriyama เคยบอกว่ามีกำหนดจะผ่าตัดเนื้องอกในสมองหลังปีใหม่ แต่ก็ไม่เคยมีใครคาดว่าจะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้าย เขาเล่าว่าอาจารย์เคยพยายามเลิกบุหรี่ตามคำแนะนำของแพทย์ แต่อาจจะสายเกินไป ในสุนทรพจน์ที่ถูกเผยแพร่หลังมรณกรรมสำหรับรางวัล Lifetime Achievement จากโตเกียวอนิเมะเฟสติวัล Toriyama ได้กล่าวอย่างจริงใจว่าตอนหนุ่มๆนั้น ผมไม่เคยมั่นใจในสุขภาพของตัวเองเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน แต่ผมก็ยังที่จะอยากเขียน อยากวาด เพราะผมรักในสิ่งที่ทำ และผมก็รักคนอ่านของผม คำพูดสุดท้ายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าหรือเด็กชายหางลิง เบื้องหลังของพวกเขาคือชายธรรมดาคนหนึ่งที่มีหัวใจของนักสร้างโลก อาจารย์ Akira Toriyama อาจจากพวกเราไปแล้ว แต่โลกที่เขาสร้างไว้ยังคงมีชีวิตอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไป จากเสียงหัวเราะใน Doctor Slump และหนูน้อยอาราเล่สู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ของ Dragon Ball ถึงบทเพลงแห่งการเติบโตที่ไม่มีวันจบสิ้น ขอบคุณครับอาจารย์ และนี่คือบทสุดท้ายของเรื่องราว Akira Toriyama ในรายการของเราครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Iconic-Q Podcast และพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่มารับฟังครับผม สวัสดีครับ